ครับ ไอโกแค่เขานั่งไม่สบายอ่ะ สังคมด้วยบอกเราว่าเฮ้ยฝันบ้าไปหรือเปล่าแล้วทำให้เราฝันเล็กลงก็เลยอยากจะโชว์เคสว่าเฮ้ยจริงๆ เด็กรุ่นใหม่อ่ะฝันใหญ่มากๆแล้วอยากจะรักษาฝันอันนี้เอาไว้แค่นั้นเอง ลองถอยกล้องนิดนึงได้ไหมครับผมว่ากล้องหลักใกล้ไปนิดนึงครับเพราะกล้องสองเขาแคบอยู่แล้วครับ หลังอีกนิดนึงได้ไหมครับ ประมาณนี้ดีกว่าครับหลักการคืออยากเห็นนะแบบเหมือนตัวนิดเดียวขาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้เขาเห็นขาด้วยใช่ครับเอ้ยสูงหน่อยครับอยากให้เหลือ space ข้างบนสูงหน่อย โอเค เอ้ยลงนิดนึงลงนิดนึงลงนิดนึงครับ ลงอีกนิดนึงลงนิดนึงลงนิดนึงโอเคโอเค เปลี่ยนความคิดคนเปลี่ยนยังไงครับ ไม่เป็นไรคุยกันเล่นๆผมชื่อ CK นะครับผมชื่อ CK นะก็แค่คุยเล่นกับ CK เป็น เขาเรียกว่าอะไร uncle เรียกว่าอะไร uncle ลุงน่าสงสัยลุงที่ชอบขี้น่าสงสัย ก็เลย เสียขอเวลา10 นาทีคุยกับลุงแป๊บหนึ่ง นะครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ โอเคฝากแนะนำตัวเองด้วยได้ไหมครับแล้วก็
ถ้าเราคิดอะไรแล้วจงฝ่าฟันมันดีกว่า อย่าให้สิ่งใดที่เป็นแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ย หรือว่าทำให้เราวอกแวกเนี่ย มาตัดความสำคัญที่เราอยากจะมีตรงนั้น
แรงบันดาลใจที่ตนเองอยากเป็นเนี่ย ก็ควรจะทำให้ได้ อย่าได้ท้อถอย มุ่งมั่นศึกษาหาความรู้
รู้สึกอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาเรียนตอนเรียนบริษัทอุปสรรคคืออะไร
อุปสรรคหนึ่งความแบบเนื่องจากทำเครื่องดื่มดีกว่าค่ะมันจะเป็นเมนูปั่นนะคะพี่บางทีเหมือนเรารู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจเมื่อเทลูกค้าแล้วเรากลัวแบบว่าจะหกอะไรเงี้ยค่ะ
ใครเป็นกำลังใจที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราช้าแล้วแต่ก็แบบเราก็ยังไม่ยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้แบบทุกๆวันมีกำลังใจที่แบบลุกขึ้นมาทำงาน
ทุกวันเราก็บางทีก็เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆแต่ว่าพี่เบนเขาก็จะคอยสอนไปก่อน
วันนี้อาจจะต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ น่าจะไม่สบายมากจริงๆ น่าจะเป็นไข้ เห็นได้ชัดเจนว่าคนพิการอ่ะเขาก็ฝันใหญ่ได้เหมือนกัน แล้วจริงๆเขาฝันใหญ่กว่าคนปกติด้วยซ้ำไป คนปกติเขาอาจจะบอกว่าสถานการณ์ ชีวิตเขาอาจจะไม่มี connection ไม่มีเงินเขาเลยฝันใหญ่ไม่ได้ แต่จริงๆเห็นคนพิการวันนี้เขาถึงเขาพิการอ่ะแต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยอยากมีร้านตัวเอง อยากที่จะเป็นนู่นอยากที่จะเป็นนี่เขาฝัน เพราะว่าจริงๆ เขามองข้ามไปแล้วว่าอุปสรรคในชีวิตอ่ะเขาไม่มองถอยหลังเขามองข้างหน้าทั้งที่จริงๆ เขา ตาบอดอยู่อ่ะแต่ว่าเขายังมองเป็นภาพบวกได้ว่าเฮ้ยจริงๆยังมีคนที่ลำบากกว่าเรา ยังมีคนที่แย่กว่าเราเขามองภาพนี้เจอก็เลยอยากให้ทุกคน ถึงเป็นพิการไม่เป็นพิการก็แล้วแต่หรือว่ามีอุปสรรคอะไรในชีวิตก็แล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับว่า ทุกคนมีอุปสรรคหมดครับ แล้วอยากให้เรามองข้ามไปกับสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ แล้วพยายามมองหาสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็พัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ อยากจะให้มันมีแบบแสงข้างหลังเป็น ค่อยๆออร่าออกมาครับ
จริงๆมันต้องวางข้างหลังแล้วพุ่งขึ้นมาอย่างนี้
เปลี่ยนข้างหลังเป็นสีส้ม แล้วก็ด้านหน้านี่เปลี่ยนเป็นไฟขาวก่อนเดี๋ยวจะไว้ ให้มันเป็นอะไรครับ
อันนี้คือจริงเหรอ อันนั้นก็ส้มไปนิดนึงนะ อยากจะลองปรับไฟนี้ดูอ่ะ เพราะผมมันเป็นคนละเฉดใช่ไหมครับ มันเป็นฝั่งซ้ายฝั่งข้างหลังเดียวอะไรเงี้ย ผมอยากรู้ว่ามันตรงไหนดีสุด ฝากพี่แบบแนะนำตัวเองหน่อยนิดนึงได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ พี่ปอมแปมค่ะนิติชัยชิตาพรค่ะ
อ๋อ อาชีพเป็นอะไรครับ
อาชีพเป็นพนักงานบริษัทค่ะ เป็น
เอาดี
จริงๆ ก็เป็นพนักงานบริษัทแบบ ค่ะอีกทีก็ได้ค่ะ ถ้างานประจำก็คือเป็นตำแหน่งเป็น ผู้ช่วย Assistant to Vice President ที่บริษัท GMMTV นะคะ ก็ทำเป็น Executive Producer ให้กับรายการต่างๆ แล้วก็ เป็นนักแสดง เป็นพิธีกรประปรายค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของ ร้านเหล้าค่ะ
ๆโอ้ยร้อยอาชีพ
โอ้ร้อยอาชีพร้อยอาชีพ แต่สิ่งที่ตัวเองชอบทำที่สุดคืออะไรครับ
สิ่งที่ชอบทำที่สุดคือดื่มเหล้าค่ะ
ไม่เจอ
เป็นไงบ้าง
ดีดีดี
ติดตามอยู่ตลอด
ขอบคุณมาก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  I mean
Sorry ไม่ได้แบบ
no ไม่เป็นไรไม่เป็นไร I know you busy I know you busy I know you busy ไม่เพราะว่าแบบ I'm trying to do this. I mean, the point of this is ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สมมติว่าตอนนี้ฟรีแลนซ์ทั้งแพลตฟอร์มกำลังดูพี่นัทอยู่ครับ มีอะไรจะกล่าวกับฟรีแลนซ์ทุกคน อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับบริษัทครับ และตลอด 20 ปีที่ผ่านมาครับเคยมีจังหวะที่ เราเอ๊ะถามตัวเองว่าแบบตกลงเราเลือกมาผิดปะวะหรือว่าแบบ เหมือนเราถามตัวเองรอบเหมือนเราไม่มั่นใจกับการตัดสินใจของตัวเองเคยมีจังหวะนั้นไหมครับ ในชีวิต พร้อมครับพร้อมตลอดเลยครับ
3 2 1 action เอาใหม่
โอเคได้ครับ
มันจบอย่างนี้เหรอ
ไม่อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ it's fine it's fine โอเค perfect ขอบคุณมากครับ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 สุดยอดมากสุดยอดมาก